บางวันมีเงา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 อยู่ข้างหลัง
อืม
ได้กลิ่นในห้องเนี่ย แล้วทีนี้ที่บ้านเนี่ยมีรูปแตงโมใหญ่ๆอย่างนี้เลยที่คุณแม่ขอไว้นี่มันเหมือนเป็นลางนะ
อืม
คุณแม่ชวนไงคะ คุณแม่ชวนทุกครั้งเลยคุณแม่จะไปทำงานที่ไหนจะไปเอาเอกสารที่ไหนคุณแม่ชวนน้องไปกับคุณแม่นะ ไปด้วยกันไปช่วยคุณแม่นะอ่าอย่าทิ้งคุณแม่เพราะคุณแม่ทำงานให้น้องนะคุณแม่ก็พูดทุกครั้งแหละ ชวนมาพอกลับก็ต้องบอกว่ากลับกันกลับบ้านกันจะนอนก็บอกกลับนะลูกนอนกันนะ บอกตลอดบางวันมีเงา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 อยู่ข้างหลัง
อืม
บางวันมีกลิ่น เขามามาหาคุณแม่แต่เขาคงคิดว่าคุณแม่จะกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยมาน้อยๆหน่อย
อืม
อืม
อย่างอย่างวันนี้เองมาตามรายการสัมภาษณ์ต่างๆก็เห็นคุณแม่บอกว่าเออก็ คุณก็อยู่กับเรา
ได้กลิ่นในห้อง ร้องไห้ทุกเช้ามันแปลกนะมันมีเรื่องแปลกนะคะ ตื่นมาเนี่ยคุณแม่ร้องไห้เองโดยอัตโนมัติ
อืม
ไม่ทันได้ตั้งตัวน้ำตาไหลออกมาเองทุกทุกวันเลยทุกเช้าเลยอ่ะ
อืม
มันเหมือนน้องโมมาปลุกอ่ะคุณแม่ไปทำงานลุกไปทำงานไปเดินเอกสารอย่างนี้เลยทุกเช้าเลย
อืม
ทีนี้ที่บ้านเนี่ยมีรูปแตงโมใหญ่ๆอย่างนี้เลยที่คุณแม่ขอไว้นี่มันเหมือนเป็นลางนะ
อืม
คือไปขอรูปลูกมาสวยมากเลยเป็นนางฟ้ารูปนี้ก็จะติดอยู่ในงานศพเขานะคะ
ค่ะ
รูปใหญ่ๆแล้วเขาแต่งแต่งตัวเนี่ยสวยมากสวยมากๆอ่ะแบบฝรั่งที่มีขนนกอะไรเนี่ย
อืม
สีขาวเพราะว่ารอบตัวเรามีแต่รูปลูกอ่ะแล้วมันรูปใหญ่ๆอ่ะ มันเป็นลางเหมือนกันนะที่ทำไมคุณแม่ต้องไปขอรูปใหญ่ๆเข้ามาตั้ง
อืม
พี่ตอยเขาก็ขอว่าให้ไปตั้งในงานศพได้ไหมคุณแม่ก็โอเคได้มันรูปเป็นรูปที่สวยที่คุณแม่ขอไว้แล้วเขาขอยืมไปตั้งในงานศพมีลูกอยู่คนเดียว
อืม
ลูกรักด้วยลูกโปรด แล้วคุณแม่มีรูปเขาชุดไทยอีกรูปหนึ่งใส่ชุดไทยในการรายการ คุยแซบโชว์เขาทำให้ชุดไทยรูปใหญ่ๆนะคุณแม่ก็ขอมา
อืม
ติดหน้าประตูห้องนอน
อื
<laughs> จะเข้านอนก็ต้องบอกเขาอ่ะ
ม อืม
คุณแม่นอนนะแล้วน้องมานอนกับคุณแม่บอกเขาตลอด